สวัสดีเพื่อนๆธรรมิก ผู้ที่ชอบสะสมพระต่างๆของครูบาอาจารย์ เพราะว่าจะเป็นพระเหรียญ พระหล่อ พระเนื้อผงเนื้อดิน หรือจะเป็นพระเบญจภาคี ชอบแบบใดเนื้อหาสาระแบบใดก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเฮา ไผมักแบบใดก็สะสมแบบนั้น ตามใจมัก บางเที่ยแท้ผู้อื่นเก๊เฮา บางเที่ยก็แท้เฮาแต่เก๊ของผู้อื่น นี่คือมันเป็นความพอใจของแต่ละบุคคลเฮา สำหรับมื้อนี้อาจารย์ก็สิมานำเสนอ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานคู่ อาจารย์ก็ว่าเนื้อหาสาระเพิ่นจะดูสวยงาม แล้วก็เนื้อแก่มวลสารนี่จะหาดูยากนะ อาจารย์ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆเราชม เพราะว่าอาจารย์จะเอาไว้ในกรอบบ่ค่อยแกะ จะใส่เพิ่นจะอยู่ในกรอบ แล้วมื้อนี้อาจารย์ลงทุนแกะกรอบออกมาให้เพื่อนๆเราเบิ่ง เดี๋ยวอาจารย์สิขยายเบิ่งจักหน่อยว่า มวลสารเพิ่นสิ <coughs> จัดจ้านส่ำใด ถึงยุคถึงสมัยบ่ อาจารย์ว่า พระองค์นี้อาจารย์ว่าจะเป็นยุคต้นๆอยู่ เพราะว่าอาจารย์เบิ่งมวลสารแล้วว่าปกติมวลสารของสมเด็จโตจริงๆ เพิ่นสร้างเป็นกิจจาลักษณะนี่ มวลสารหลักก็จะเป็นปูนเปลือกหอยเผากับปูนเปลือกหอยดิบ คือมวลสารหลัก ส่วนมวลสารต่างๆ หรือจะเป็นพระซุ้มกอพระนางพญา พระผงสุพรรณ หรือว่าเป็นพระรอด ที่เพิ่นเอามาเป็นมวลสารอีกเทื่อนึง หรือผงต่างๆ หรือผงวิเศษต่างๆ ที่ทำให้องค์พระนี่มีความแข็งแกร่ง นึกนุ่ม เพราะว่าความนึกนุ่มจะมาจากน้ำมันต่างๆ จะเป็นน้ำมันจันทร์หรือน้ำมันงาน้ำมันตังอิ้วก็เฮาบ่ฮู้จักคนดอก เพิ่นสิมาผสมเพื่อจะให้เนื้อหาสาระขององค์พระนี่มีความแกร่งแข็ง คือเก็บไว้โดนๆได้หลายร้อยปีได้ บ่สึกกร่อนง่ายนะ นี่ แต่ว่าเป็นเนื้อผงพุทธคุณต่างๆ เนื้อขาวๆก็อาจจะมี เพราะว่าสมเด็จเพิ่นจะสร้างหลายวาระ คอยสร้างเรื่อยๆ วาระใหญ่ๆ วาระต่างๆ เพิ่นจะสร้างหลายรูปแบบ สำหรับเพื่อนๆเฮาผู้ที่เก็บสะสมก็ศึกษาเอา <coughs> แล้วพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังจริงๆ อาจารย์สังเกตว่า ซุ้มเพิ่นจะดูใหญ่ ดูใหญ่กว่าวัดต่างๆ ดูใหญ่กว่าวัดเกต แล้วก็ดูใหญ่กว่าวัดบางขุนพรหม เดี๋ยวเนื้อหาสาระจะจัดจ้านส่ำใด เดี๋ยวอาจารย์จะขยายจักหน่อย เนื้อหาสาระจะดูจัดจ้าน นึกหนุ่มอาจารย์เลยเอามาให้ชม เพื่อเพื่อนๆนั้นจะได้เข้าใจง่าย การดุดด้นออกมาจากองค์พระนี่ เป็นธรรมชาติของพระสมเด็จ จะดุดออกมาจากทางในเด้เพื่อน จะแตกออกมาจากทางใน คือจะมีความดันออกมา มันดันออกมา นี่พระซ้ำๆจั่งซี้ สังเกตจะเป็นพระซุ้มกอ นี่เม็ดใหญ่ อันนี้จะเป็นผงพุทธคุณนี่ ดุดออกมานี่ เม็ดขาวๆ ดันออกมา มันดำๆนี่อยู่ขี้ตะแลนี่ จะเป็นลักดำนะเพื่อนๆ คือพระองค์นี้อาจารย์สังเกตเบิ่งแล้วจะจุ่มลักมา จุ่มน้ำยามา ลักมา แล้วกาลเวลาทำให้องค์พระนี่แตกด้นหด เลยทำให้ลักนี่แตกออก นี่ลักดำๆนี่อาจารย์สังเกตเบิ่ง เรียกว่าคราบแคลไซต์นี่หยุดโตแล้ว คราบแคลไซต์นี่คือหดโตไปแล้ว เบิ่งเพื่อนๆ มวลสาร จัดจ้านโคโล คือจะบ่งบอกของแบบฉบับของวัดระฆังอะ กับวัดเกตอะ เนื้อหา เดี๋ยวอาจารย์จะให้เบิ่งด้านหลัง ด้านหลังนี่แฮ่งเบิ่งจัดจ้านเพื่อน เม็ดมวลสารเม็ดแดง เม็ดขาว เม็ดขาว นี่เม็ดแดงๆนี่ อาจารย์ว่าจะเป็นนางพญาวะ เม็ดแดงๆ ซุมเม็ดแดงๆนี่อาจารย์ว่าจะเป็นนางพญา ซ้ำๆดำๆนี่ บางหนึ่งจะเป็นพระซุ้มกอ ดำๆนี่ อาจารย์สงสัยว่าจะเป็นจีวรเด้เพื่อนๆนี่ ตัวนี้ จะเป็นผ้าจีวร เศษจีวรมันดอก เดี๋ยวอาจารย์สิขยายเบิ่งจักหน่อย เบิ่งด้านข้างเพื่อน นี่คือด้านข้าง ด้านข้างนี้ เดี๋ยว เม็ดซุ้มกอเด้เพื่อนนี่ นี่แม่นหมดเด้นี่ ด้านข้าง เดี๋ยวเบิ่งการแตกของเพิ่น เดี๋ยวขยายเบิ่งใหม่ อย่างเต็มที่เลย นี่มวลสาร นี่อาจารย์ว่าเป็นผ้าจีวรมัน ด้านข้างมันเพื่อน ด้านข้างของพระซุ้มกอ พระซุ้มกอ เป็นหยังจั่งว่าพระซุ้มกอติ อาจารย์ก็ต้องเทียบว่าเนื้อของพระซุ้มกอเป็นได นี่คือคล้ายๆพระ เนื้อพระ พระคงก็มีเด้เพื่อน เนื้อมวลครับ มวลสาร เนื้อพระคง พระเก่าต่างๆนี่ หลวงปู่เพิ่นจะเก็บมาผสมเป็นมวลสารหมู่นี้ แตกดุด ลายแตกสิเป็นลายธรรมชาติ นี่คือเนื้อของเพิ่นจริงๆนี่เพิ่น นี่เบิ่ง เนื้อหามวลสาร แม่นหมดแล้วเพิ่น พระองค์นี้อาจารย์ว่าคือสีสันเพิ่นดูดีแม่นเพื่อน แบบว่าหาเบิ่งยากนะ เดี๋ยวอาจารย์จั่งสิลงกล้องให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ลงแบบนี้ก็ตาลายนะ เดี๋ยว แบบใกล้ๆนี่โลด เส้นบังคับพิมพ์ยังหลงเหลือเด้เพื่อนบ่แม่นว่าอันนี้ เพิ่นตัดออกมาหมดจังซี่เพิ่นตัดออกมาหมดนี่เส้นบังคับพิมพ์ เม็ดมวลสารการแตก คราบแค้นไส้ใช่ อยู่นำร่อง ติดอยู่นำร่อง แค้นไส้มันอยู่โตแล้วนะ เบิ่งรอยแตก หลุดออกมาขาวๆ อาจารย์เห็นว่าสวยแปลกก็เลยนำมาให้ทำเมฆเฮาชม ถ้าบ่แปลกสมเด็จทั่วไปก็เห็นหลายอยู่ ดูบ่สวยงามแหมอาจารย์ว่า เราต้องเบิ่งของแปลกๆหน่อย ห้อยตัดเพื่อนๆ ตัดนี่มันจะมี จงขอบไว้เหลือพร้อมลางเที่ย ตัดบ่หมดนี่ ดำๆนี่จะเป็น ลักเก่าเด้เพื่อนนี่ที่ลูกขูออกบ่หมดเด้ เม็ดแดงเม็ดหยังมีหมดนะ เม็ดเขียวก็มีอยู่เห็นอยู่เม็ดหนึ่งอยู่นี่อยู่หน้าเอิก มีทุกเม็ดหลายหลายหลากมิติ คือความเก่าเพื่อนๆแม่นหมดแล้วเพื่อนๆหมดนี่ พระเป็นร้อยกว่าปีกับพระใหม่มันก็แตกต่างกันอยู่ สำหรับเพื่อนๆเนาะผู้ที่ชอบ ศึกษา เก็บ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาบางคุณพรหมมาให้เบิ่งจักมื้อดอก นี่เป็นของวัดระฆัง ส่วนมากจะเห็นของบางคุณพรหม กูใหม่พิมพ์ฐานคู่ อันนี้เป็นของวัดระฆัง จะดูจัดจ้านไหมเพื่อนๆ ของทางหลังนี่วะนี่ เบิ่งให้เต็มๆสตรีมโลด บ่มีกักกันหรอกอาจารย์โชว์อย่างเต็มที่เลย มันจะได้เห็นความงามขององค์พระนะเพื่อนๆ <coughs> เดี๋ยววันนี้ ส่องกล้องเพื่อนๆจักหน่อย บ่ส่องกล้องก็เห็นนี่แหละขยายอย่างเต็มที่พุ่น กล้องอาจารย์ขยายได้อยู่ทำนี้เลย เม็ดมวลสาร ด้านข้างนี่ ต้องได้ขยับกล้องอีก อาจารย์มีของแถมอยู่ ก่อนที่ปิดรายการ อาจารย์มีพระคงลำพูน พระคงลำพูนเป็นของครูบาอาจารย์เพิ่นให้มาลง เพิ่นว่าแท้เพิ่นว่าก็เลยเอามาลงให้เพื่อนเฮาชม ก่อนเดี๋ยวจังสิลงกล้องเบิ่งอีกจักเที่ยหนึ่ง เป็นพระคงลำพูนเพื่อน พระคง ดูบ่สวยดอก เป็นของแถมสำหรับเทปนี้นะ ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าแท้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเก็บไว้ใส่กรอบทองอย่างดี เลยถือโอกาสเอามาลงในเทปของพระสมเด็จให้เพื่อนเราชม นี่จะเป็นพระอันนั้น แถมให้ชมอีกสององค์เด้เพื่อน มื้อนี้ พระคงกับพระผงสุพรรณอยู่แต่ว่าเป็นผงสุพรรณอีหยังน่ะ โถอีหยังน่ะเพิ่นว่า แต่ว่าเป็นเนื้อชิ้นเงินติ ว่าแปลกนี่แหละก็เลยเอามาลงให้ทำมีเขาเบิ่งนะ มันขยายเบิ่งพระอัน โค้งเพิ่นดู เก่าคักแล้ว เหล็กจูบจูบติดเด่นเพื่อน ของเก่า พระคงลำพูน ตระกูลเดียวกับพระรอดพระลือพระเลี้ยง เนื้อหา สาระ เดี๋ยวปิดท้ายลงกล่องจักหน่อย ส่องสมเด็จต้องส่องแบบจ๋าๆเพื่อน มวลสารทั้งข้างความเก่า สำหรับเทปนี้อาจารย์ก็ฝากเพื่อนๆเฮา กดติดตาม ช่องสังคมสมเด็จ อาจารย์ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ